ไปขายใครคนใดคนหนึ่งในโลกอะถ้าเขาไม่ขายรัฐบาลเขาไปขายพ่อค้าข้าวแล้วการที่ชาวนาไม่มีที่เก็บข้าวเขาก็ถูกพ่อค้าข้าวบี้จนเขาต้องขายข้าวในราคาต่ำอะ
คือ ผมเห็นด้วยว่ามันเยอะแต่ว่าถ้าดูสตาร์ทในช่วงหลังสมัยคุณยิ่งลักษณ์ช่วงท้ายของคุณยิ่งลักษณ์นี่นะฮะ อัตราการขายข้าวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าสนใจเพียงแต่ว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีโอกาสอยู่ต่อเท่านั้น
ครับ
ครับ
เอง
ครับ
ก็น่าสนใจว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ได้อยู่ต่อเนี่ยการขายข้าวในอัตราแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้นโยบายจำนำข้าวประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือเปล่า
ก็ใช่ฮะผมคิดว่ามีโอกาสลุ้นมาก
ครับจีนได้แสดงความสนใจซื้อสินค้าเกษตรจากไทยแบ่งเป็นข้าว2ล้านตัน
ครับ
ครับ
ยางพาราอีก 200,000 ตันแล้วก็มีกรอบเวลาส่งมอบภายใน2ปีนะครับอันนี้ที่ทำกับจีนส่วนอันนี้ที่ประมูลไปนี่คือที่38บริษัทที่ได้ไป
G2G หรือเปล่า
นะฮะอันนี้
G2G ระวังปปชนะครับ
ครับ ทำไมฮะ
ถ้าไม่ชัวร์จริงฮะ
โอ้คือผมแต่ว่ารายละเอียดมันออกมาแค่นี้เพราะฉะนั้นผมก็
คือ G2G เนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นก็ทำไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่า G2G ปัญหาของ G2G คราวที่แล้วที่โดนคดีเนี่ย
ครับมันเป็นนอมินี
เขาหาว่าเขามองว่าเป็นนอมินีโอเค
ไม่แต่
อันนั้นก็ไปว่ากันอันนี้นี่กำลังคุณบุญทรงกำลังโดนคดีอยู่
ครับแต่เมื่อกี้คุณปลื้มคุยเรื่องนึงเนี่ยผมไม่พอใจนะฮะต้องพูดตรงๆนะฮะคือการที่คุณปลื้มมาพูดเรื่องขาดทุนเนี่ยแล้วถ้าเหมือนการขาดทุนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยผมคิดว่า
เอาไม่ใช่ผมไม่ได้ทำเป็นเหมือนว่าขาดทุนเฉพาะในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มันขาดทุนในหลายรัฐบาลอันนี้ยอมรับ
มีปัญหา คือเอาอย่างนี้ โอเคแต่ว่าสิ่งที่คุณปลื้มพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลาซึ่งคนกลุ่มหนึ่งปปชเนี่ยเขาก็กำลังบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์และคุณบุญทรงเนี่ยคุณต้องจ่าย600,000 ล้านเพื่อชดเชยการขาดทุน
ถูกต้อง
ที่บังเอิญวันนี้มันมีข่าวหนึ่งผมก็ฟังแล้วไม่เข้าใจนะเป็นข่าวซึ่งก็ต้องบอกก่อนเป็นนโยบายที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าฟังแล้วสงสัยว่าเราจะเข้าใจเรื่องการขาดทุนของทางงบประมาณของประเทศนี้ยังไงนะครับกระทรวงเกษตรเนี่ยเขากำลังจะชงคณะรัฐมนตรีให้ล้างหนี้การขาดทุนของเกษตรกรนะครับ จำหน่ายหนี้เป็นศูนย์นะครับโดยมีเงื่อนไขประมาณ10ข้อว่าถ้าคุณเป็นเกษตรกรที่เข้าข่ายนี้เนี่ย10ข้อเนี่ยหนี้ที่คุณขาดทุนอยู่เนี่ยเป็นหนี้ศูนย์กระทรวงเกษตรยกหนี้ให้นะครับ10ข้อมีอะไรบ้างจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนที่จะเข้าเรื่องตัวเลขการขาดทุนนะฮะ10ข้อข้อหนึ่งก็คือถ้าคุณขาดทุนเนื่องจากมันมีความเสียหายจากธรรมชาตินะครับหรือว่าเกษตรกรที่กู้ยืมเงินเสียชีวิตตายไปอะไรพวกนี้นะครับจะได้รับการยกหนี้ประมาณ 4.5 พันล้านบาทพักหนี้ครับพักหนี้นะครับ
ยกหนี้หรือพักหนี้ฮะ
4.5 พันล้านบาทขอโทษนะเขาใช้คำว่าจำหน่ายหนี้เป็นศูนย์นะคุณชูวัฒน์
จำหน่ายนี่เป็นศูนย์
จำหน่ายหนี้ก็คือยกหนี้เลย
ก็คือยกหนี้
ยกหนี้ฮะ
ครับ
นะครับ 4.5 พันล้านบาทซึ่งผมคิดว่านโยบายอย่างนี้ดีนะครับก็คือว่าการเอาเงินอัดฉีดให้กับคนซึ่งเขาเป็นเกษตรกรเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเทศนี้ต้องทำนโยบายแบบนี้ขาดทุนแน่นอน
เข้าใจ
4.5 พันล้านเนี่ยรัฐบาลขาดทุนแน่นอน
อ๋อ งั้นถ้ามองในเชิงเปรียบเทียบคืออันเนี้ยยกหนี้ให้เนี่ยรัฐก็ขาดทุน
คือนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการอัดฉีดเงินให้ประชาชนโดยตรงรัฐต้องขาดทุน
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
คือขอโทษอย่าใช้คำว่าขาดทุนเลยฮะคือคุณเอาเงินของประชาชนไปคืนประชาชน
ครับ
แค่พูดว่าขาดทุนก็บิดเบือนประเด็นแล้วอ่ะ
ไม่อย่างนี้คำว่าขาดทุนแต่ว่า
มันคือประเทศนี้มันไม่ใช่บริษัทไงประเทศนี้ไม่ใช่บริษัท
ตาม โอ้ ใช่ผมเข้าใจแต่ว่ามันคือการขาดทุนถ้าไปดูบัญชีไงคือถ้าไปตรวจดู
ครับ
คือ
บัญชีมันก็ติดลบอะผมไม่รู้จะใช้คำอื่นยังไง
มันเป็นเรื่องของการสร้างจินตกรรมในภาพในคำพูดอ่ะคือคุณเปิ้มอาจจะเรียกว่าวาทกรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือ มันคือคุณบอกว่าประชานิยมเนี่ยมันเป็นการแจกเงินฟรีเหรอ
เนี่ยดูอย่างเงี้ย
ประชานิยมมันคือการลงทุน
4.5 พันล้านยกหนี้ให้เกษตรกรซึ่งถูกแล้วต้องทำ ทีนี้เมื่อ 4.5 พันล้านยกหนี้ให้เกษตรกรต้องทำเนี่ยทำจำนำข้าวบอกว่าทำไม่ได้แล้วขาดทุนแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่า
มาตรฐานในการขาดทุนคืออะไรอะ
วันนี้ผมยังไม่อยากเถียงต่อเพราะว่านี่เรากำลังพูดถึง600,000 ล้านนะ
เอางี้ฮะ
ฮะ
ความ
มันเยอะกว่าเยอะนะ
แต่ว่าเงินไปอยู่ที่ใครอะครับ
ใช่แต่ว่า
ความบ้าการเมืองของนักการเมืองไทยต่างๆที่ไปรุมยำกรณีนโยบายจำนำข้าวเนี่ยผลกระทบมันมีมหาศาลอย่างที่เกินกว่าคาดคิดเช่นคุณธนงพิริยะเนี่ยพูดเลยว่าเศรษฐกิจชนบทตอนนี้มีปัญหาหนัก
อืม
เพราะไม่มีเครื่องมืออะไรเลยเข้าไปอุดหนุนเกษตรกร
อืม
เพราะคุณทำโครงการจำนำข้าวไม่ได้แล้วคุณอุดหนุนเกษตรกรไม่ได้แล้วเพราะคุณเจอปปช.
ครับ
อืม
ทั้งดุนเป็นโปรเทคอยู่
ครับครับ
แล้วการทำจำนำข้าวไม่ได้มันก็ส่งปัญหาถัดไปคือเรื่องรายได้ของภาคครัวเรือนภาคเกษตรทั้งหมดมีปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนทั้งหมดสูงขึ้นแล้วหนี้สินรายได้พวกนี้ประมาณ 11% ของประเทศ
ครับ
มันหายไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นคุณจะทำยังไงกับคนชนบทคุณไม่เหลือทางแล้วฮะต้องเอาเขาเข้ามาทำงานขับแท็กซี่ขายลอตเตอรี่
ครับคราวนี้เรื่องจำนำข้าวทั้งหมดตอนนี้มันมาถึงประเด็น
ครับ
เรื่องขาดทุนเนี่ยมันมาถึงประเด็นเกี่ยวกับว่าใครจะรับผิดชอบได้ไง
อืม
แล้วมันไปถึงขั้นว่า อาจจะมีการดำเนินคดีที่เกี่ยวกับการเรียกค่าเสียหาย
ครับ
ครับ
ที่เราพูดถึงตัวเลข600,000 ล้านที่มันสำคัญในยะทางด้านการข่าวก็คือว่าอย่างไทยโพสต์ก็เลยประเด็นยุนยิ่งลักษณ์อ่วมอรไทยปปชเนี่ยปปชอาจารย์จารุคุณชูวัฒน์ให้คลังเนี่ย เรียกค่าเสียหาย600,000 ล้านคือเรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงจุดที่ว่าปปชเขาจะ ฟ้องร้องให้มีการเรียกค่าเสียหายนะฮะผมดูของ Daily News พาดหัวนะอาจารย์นี่
ครับ
ปปชชงคลังฟ้องปูจำนำข้าวปล่อยโก600,000 ล้านถ้าดูคมชัดลึกนะครับคมชัดลึกให้ดูนิดนึงดึงขึ้นมา ชดใช้600,000 ล้านคือ สำหรับประเด็นเนี้ยในมุมของทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันจะนำไปสู่การที่ไม่ใช่แค่คุณยิ่งลักษณ์เจอถอดถอนนะ
ครับ
ครับ
มันจะนำไปสู่การที่ปปชจะร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ จากส่วนตัวเนี่ย
อืม
ต้องรับผิดชอบ
ซึ่งมี100 กว่าล้านบาท
อืม
คือหลักการตรงนี้ก็คือว่าปล่อยปละละเลยทุจริตและเสร็จแล้วต้องรับผิดชอบต่อคำว่าเมื่อกี้ที่เรานั่งทะเลาะกันอยู่เนี่ยคำว่าขาดทุนเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ให้คุณยิ่งลักษณ์จ่ายออกจากกระเป๋าสตางค์ของตนเอง
ครับ
ครับ
ซึ่งมันอันนี้ก็คือ มันไปไกลมาก
ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหามาหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาตรรกะเอาวิธีแบบนี้ว่าถ้าใครเป็นรัฐบาลแล้วบริหารแล้วเกิดการขาดทุนเนี่ยต้องมาจ่ายคืนเองที่หลังเนี่ยมันมีนโยบายของรัฐบาลในอดีตหรือและปัจจุบันเนี่ยเยอะแยะเลยที่มันมีปัญหาการขาดทุนไง
ครับ
แล้วก็เอ๊ะคนอื่นต้องจ่ายแบบคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่าแต่คำตอบก็คือมันจะไม่เกิดการทำแบบนั้นเพราะเรารู้ว่านี่เป็นวิธีปฏิบัติพิเศษแบบคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นบุคคล VIP
ครับ
คุณจะได้นโยบายพิเศษแบบนี้อยู่คนเดียว
คือถ้าจะเอาแบบไม่เลือกปฏิบัตินะฮะเงินของรัฐที่เสียหายตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปตามคืนฮะ600,000 ล้าน600,000 ล้านเนี่ยฮะไล่บี้เกษตรกรทุกคนแล้วเงินมาคืน
อ๋อคือแต่แล้วคุณชวัฒน์บอกว่าเงินเนี่ยมันยังอยู่
ใช่
คือเงินเนี่ยที่ทำจำนำข้าวออกไปเนี่ยมันก็อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของชาวนา
ใช่ฮะ
คือมันอยู่ในมือ
ใช่
ก็ต้องไปค่อยๆเก็บ
ในเงินของคนในประเทศ
คือ
คืนมา
นี้ไง
และถ้าคดีทุจริตนะฮะมันไปคาบเกี่ยวกับปปงด้วยถ้าคุณบอกว่าทุจริตคุณต้องไปไล่บี้ฮะ
อืม
อ๋องั้นคือต้องผมเข้าใจแล้ว
ฟอกเงินเงินไปอยู่ตรงไหนต้องไปตามคืน
<laughs> ยึดคืนเงินจากชาวนาเนี่ย
อืม
ใช่
ทุก
ไม่อันนี้ผมคิดว่าเขาพูดประชดแต่ว่าในมันมีประเด็นที่น่าสนใจคือเวลาคนซึ่งปั้นวาทกรรมว่าจำนำข้าวขาดทุนเนี่ยเรื่องที่คุณไม่พูดคือมันก็คือการเอาเงินจากคลังซึ่งเป็นเงินของประชาชนเนี่ยไปคืนประชาชนโดยตรง
นี่ไปไกลมัน มันอันนี้ประชดครับประชดนิดหนึ่งผู้ประชด
ครับ
คือการที่ประชาชนของประเทศนี้ได้เงินของตัวเองคืนไปโดยตรงเนี่ยคุณจะเรียกว่าขาดทุนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการสร้างวาทกรรมที่น่าอับอายอ่ะมันเป็นวาทกรรมที่เลอะเทอะเหมือนกับการบอกว่าการเลือกตั้งไม่ได้แก้ปัญหาประเทศไทยโกงการเลือกตั้งที่สุดการเลือกตั้งไม่เคยทำให้ประเทศนี้เจอนี่คือวาทกรรมซึ่งบิดเบือนประชาธิปไตยทั้งนั้น
ใช่ คือปัญหาคือเขาไม่ได้เห็นเลยไงว่าคนที่ได้ประโยชน์จากการลงทุนหรือการนโยบายนี้มันคือใคร
ครับ
นั้นมันก็เลยมีความคิดและอคติในทางการเมืองมากที่จะเล่นงานทางการเมือง
ครับ
ลองดูพาดหัวอย่างนี้ก็ได้คล้ายๆกันฮะ
เดี๋ยวอันนี้กันนะฮะเดี๋ยว
อันนี้คือเรื่องที่เขาจะล้างหนี้เน่า 4.5 พันล้านบาทซึ่งถูกแล้วต้องทำนะฮะไม่ใช่ไม่ควรทำเรื่องเดียวกันเนี่ยนะฮะ 2.7 หมื่นเกษตรกรพังองค์กรเฮล้างหนี้เน่าแต่พอเป็นเรื่องจำนำข้าวไม่พาดหัวแบบนี้มั้ยชาวนา 13 ล้านคนเฮ ได้เงินจำนำข้าวแล้ว
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเรา
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะ